สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมมารูยาม่า บี ซี สองหก ซี เอส เอ็น ซี เอส เอ็น นะครับรหัสลานสตาร์ทเบา ลานสตาร์ทเบาตัวเนี้ยดึงเบาๆนะครับอันเนี้ยเป็นตัวท็อปของรุ่นละนะครับก็จะเป็น แฮนด์แบบปรับระดับนะครับ ปรับระดับ กรณีถ้าเกิดตัวเนี้ยอยู่ข้างล่างสุดเนี่ยคันเร่งมันจะทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราดันขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยมันก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดันขึ้นบนสุดคันเร่งไม่ทำงานเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะปรับ ปรับระดับนี้ได้ วิธีการใช้ก็คือว่าสมมติว่าการทำงานของเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นเนี่ยมันจะตัดหญ้าเข้าที่ แปดพัน รอบต่อนาทีเราก็เร่งประมาณนี้นะกำเร่งไปเลยนะครับ แปดพัน รอบพอเจอหญ้าหนาเราก็เรียกรอบจากตรงนี้คือมันก็จะขึ้นไปให้นะครับ วิธีการใช้งานเป็นแบบนี้นะครับ นี่หัวหางตรงรุ่นนะครับตัวนี้สวยครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับของแถมครบนะครับมีใบมีด อ่าบางหญ้าแล้วก็สายสะพายให้นะครับน้ำหนักเบาครับประมาณสี่โลครึ่งไม่เกินนี้อ่ะลองฟังเสียงดูนะครับวิธีการครั้งแรกเลยเติมน้ำมันแล้วก็ปั๊มแยกน้ำมัน นะครับมารูยาม่าจะต่างจากแบรนด์อื่นคือโช้คจะต้องงัดลงข้างล่างขาโช้คนะ นี่เชือกขาวจ้วเลยเย้ยติดแล้วปุ๊บเอาโช้คขึ้น นี่เสียงนิ่มๆเลย เสียงไม่ดังมากนะฮะ อ่าโอเค ประมาณนี้สวิตช์กดดับก็อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับนี่ มีประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับแล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับมารูยาม่าเป็นอีกแบรนด์ที่ น่าสนใจในปัจจุบันเพราะว่าอะไหล่หาง่ายและอะไหล่ไม่แพงครับสนใจสั่งซื้อได้เลยครับสวัสดีครับ